หล่อเพอร์เฟกต์ริว วชิรวิชญ์เข้ารอบ 64 คนสุดท้ายชิงแชมป์ประเทศไทย หล่อเพอร์เฟกต์ริว วชิรวิชญ์เข้ารอบ 64 คนสุดท้าย ชิงแชมป์ประเทศไทย เก่งไปซะทุกอย่างขนาดนี้คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากริว วชิรวิชญ์พระเอกดาวรุ่งที่ขึ้นแท่นเป็นนักกีฬาปิงปองทีมชาติไทย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นพระเอกช่อง 3 ขวัญใจของใครหลายๆ คนเลยค่ะสำหรับริว วชิรวิชญ์ อารันธนวงศ์และนอกจากจะเป็นนักแสดงที่มากไปด้วยฝีมือแล้ว ริวยังเอาดีทางด้านกีฬาพัฒนาตัวเองจนตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนักกีฬาปิงปองทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดวันนี้ 10 ธันวาคม 2565 ริวได้โพสต์ภาพของตัวเองลงแข่งปิงปอง พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า 64 คนสุดท้าย #ชิงแชมป์ประเทศไทย ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจไม่ว่าจะเป็นตัวตึงแบ็คแฮนด์อะครับ เดือดไปเก่งมากครับ เชียร์เชียร์เก่งมากๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ เก่งที่สุดเลยครับสำหรับริวเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นพระเอกในมิวสิกวิดีโอเพลงเขียนไว้ให้เธอของศิลปินวงสกูปเปอร์ในปีพ.ศ. 2561 ริว วชิรวิชญ์เข้าร่วมโปรเจกต์ 9 by 9 โปรเจกต์พิเศษที่รวมศิลปินจำนวนทั้งหมด 9 เพื่อพัฒนาการเป็นศิลปินอยู่การแสดงต่อไป เรียกได้ว่าเก่งขนาดนี้ประเทศไทยคงเล็กไปสำหรับหนุ่มริวแล้วล่ะ